และแล้วเราก็มาถึงเขาค้อจุดพักรถจุดแรกที่เราจะมาแวะก็คือรูทสิบสองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาดูรอบๆบรรยากาศที่รูทสิบสองนะคะว่าเขาจะเป็นอย่างไรจ้า ที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ และเป็นจุดช้อปปิ้งต่างๆ เอาไว้ให้จับจ่ายใช้สอยค่ะ และที่นี่บริเวณด้านหลังเขาก็จะมีจุดชมวิวสวยๆ ให้พักผ่อนหย่อนใจหลังจากเดินทางมาไกลด้วยค่ะ
ครับ
อร่อยไหมคะแม่หลานป้อน
อร่อยจ้า
<laughs> พร้อมเดินทางต่อไปไหมครับ ต่อไปเราก็จะไปพีโนลาเต้นะคะ เป็นร้านกาแฟ เป็นร้านอาหารเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยจ้า
หนูไม่เอา
ไปค่ะ
หนูจะเอาเสื้อ
เย็นไหมคะแม่
เย็นเย็นเย็น
จะเอาเสื้ออยู่อย่างเงี้ย
เอาเอาเด็กก่อนดีกว่าอย่าเอาหน้าเขากล้องแม่
แม่ แม่เขินกล้อง
เอาน้องนายอ่ะ น้องนาย
หนาว ลมแรงมากเลยครับ เป็นไงลูก อ๋อหมอกใช่ไหมคะ เห็นหมอกด้านหลังไหมตรงนี้ เค้กน่าทานมาก บริเวณนี้ก็จะเห็นวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าโน้นค่ะ ครับผม ใช่ ที่นี่ก็เป็นบริเวณวัดผาซ่อนแก้วนะคะ ที่นี่เขาสวยมากจริงๆค่ะ
ชอบไหมครับสัว เราจะขึ้นไปข้างบนกันไหม ไปไหมครับ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ นำเลยค่ะ
ที่เพื่อนๆเห็นดอกสีม่วงๆนี้ก็คือเป็นทุ่งดอกมาร์กาเร็ตที่เขาค้อนะคะ ที่นี่อากาศเย็นแล้วก็ดอกไม้สวยๆ ผู้คนต่างก็ออกมาถ่ายรูปกันนะคะ ที่นี่เขาจะมีค่าเข้าทั้งหมด หกสิบ บาทค่ะ และใกล้ๆกับทุ่งมาร์กาเร็ตก็คือเป็นเอ่อดอกไฮเดรนเยียค่ะ ที่นี่ก็สวยเหมือนกันค่ะ แต่ดอกนี้ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนที่แนนไปเนี่ยเขาคงเริ่มออกดอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านอาหารกันเลยค่ะ
ถ้าพ่อมาแม่ก็จะให้หัว
หนูรออะไรลูก
รอไก่ครับ
รอไก่ครับ หนูสั่งไก่ไปกี่จาน
สองจานครับ
คนละจานเลยเหรอลูก
ที่นี่ก็เป็นร้านอาหารประจำของครอบครัวเรานะคะ เวลาเรามาเที่ยวที่เขาค้อ นั่นก็คือไร่จันแรมนั่นเองค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านราคาไม่แพงด้วยจ้า
น้ำพริกกะปิอร่อยไหมคะแม่
อร่อยจ้า ถ้างั้นแม่ไม่สั่งเนาะ
<laughs> ไปไหนต่อครับ
ไปเที่ยวเขาค้อครับ
ไป ไปเที่ยวที่เขาค้อไปเห็นหมอกกังหันลมครับ
อ่ะแล้วที่นี่ไม่ใช่เขาค้อเหรอ
ที่นี่คือเขาค้อแต่เป็นร้านอาหารครับ
เดี๋ยวเราจะไปเขาค้อกังหันลมครับ
อ๋ออ่ะแม่ขึ้น
เราก็มาถึงแล้วนะคะ บริเวณกังหันลม บริเวณนี้ที่แนนแวะเข้ามาก็คือน่าจะเป็น King Kong Cafe นะคะ ถ้าเกิดว่าแนนจำไม่ผิดนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีวิวสวย แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีค่าเข้า หกสิบ บาทเหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาก็จะมีที่ถ่ายรูปทำที่ถ่ายรูปเอาไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ใกล้กับทุ่งกังหันลม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะติดกับทุ่งกังหันลมซะทีเดียวนะคะ ก็คือเราก็เน้นมาถ่ายรูปด้วยเนาะ ก่อนกลับเราก็ไม่ลืมที่จะแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปบ้านด้วยนะคะ นี่ก็เป็นตลาดม้งที่เขาค้อค่ะ เราก็มาเลือกซื้อผลไม้ตามฤดูกาลของที่นี่ค่ะ แนนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดทริปการกินเที่ยวของเรานะคะ แนนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย